คนที่ฉลาดแบบที่แท้จริงอะไม่ใช่คนที่ทำงานเก่ง ไม่ใช่คนที่ตัดสินใจเก่ง แต่เป็นคนที่เจอปัญหา เวลาที่เขาโกรธเวลาที่เขาเครียด เขาสามารถจัดการตัวเองได้โดยที่เขาไม่ได้โต้ตอบด้วยการพูดจาไม่ดี หรือว่าลงมือทำอะไรบางอย่างที่ไม่ดีคือบางคนอะไม่พูดไงเก็บกดแต่ไปทำอะไรบางอย่างที่มันแย่ๆ เพราะว่าท้ายที่สุดการโต้ตอบทางอารมณ์ในเวลาที่เราโกรธเนี่ยส่งผลกระทบกับเราเสมอแม้เราจะชนะในเวทีการด่านั้นก็ตามค่ะ ส่งผลกระทบกับการงานแน่นอน ความสัมพันธ์ หรือไม่แย่ที่สุดก็คือคุณสร้างศัตรูอะถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ที่เพิ่มมากขึ้น สมาธิช่วยคุณได้ค่ะ สมองส่วน prefrontal เนี่ยเขามีหน้าที่ในการช่วยเราในเรื่องของการตัดสินใจเขาถึงบอกว่าเวลาที่หิว เวลาที่โกรธโมโหเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไร เพราะว่าสมองส่วนนี้ค่ะเขายังตัดสินใจได้ไม่เฉียบและสมาธิทำให้สมองส่วนนี้ค่ะสงบ และทำให้การตัดสินใจหรือการทำงานของสมองส่วนนี้ดีมากขึ้น แล้วก็ตัวร้ายอีกตัวหนึ่งคือ amygdala อันนี้คือเป็นสมองส่วนที่ควบคุมเกี่ยวกับความกลัวในตัวของเราความเครียดอะไรอย่างเงี้ย การนั่งสมาธิทำสมาธิก็ช่วยทำให้สมอง amygdala เนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นเหมือนกัน ก็คือไม่ให้เขาทำงานมากเกินไปอะ ใครที่เคยนั่งสมาธิแล้วมาช่วยเรื่องเนี้ย ช่วยมาคอมเมนต์ confirm เพื่อนๆกันหน่อยค่ะ